เอาละครับพี่น้องหลังจากมาแต่ตลาดพี่น้องครับได้แมงแข้งมาบักหลายเลยมานี่เอาผู้ใดสนใจจะได้แมงแข้ง สั่งมาพี่น้องสั่งมาเด้อแมงแข้งตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องแมงแข้งมาคอ นี่ นะครับ สิขัว สิขัวแล้วก็สินับใส่ถุงไว้ สามสิบตัวร้อยบาทพี่น้องแมงแข้งนะครับสามสิบตัวร้อยบาท นะครับผม ใครสนใจสั่งมาพี่น้องนี่ไข่มันออกแล้วนี่เบิ่งยำไข่มันก่อน โอ้ยำไข่แตกปอเลยพี่น้อง แมงแข้งมีไข่บ่ แมงแข้งอันนี้คือแมงแข้งบักคอพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวจานร้อยสี่ขวใส่ตู้เย็นไว้ก่อน นะครับนับเป็นถุงเป็นถุงไว้สามสิบตัวร้อยบาทพี่น้องครับแมงแข้งใหม่ๆสดๆตอนนี้นะครับนี่ โอ้จะบินได้จะบินได้กำลังสิบินหนีตัวนี้ อืม นี่นะครับมาแต่ตลาดก็เลยได้แมงแข้งมานำโอ้ขวใส่อันนี้รถเนาะ ขวใส่กระทะเรือนนี้ก็ ใส่เกียรเลยมานี่ นี่ครับพี่น้องครับแมงแข้ง ผู้ใดอยากได้ไปตำเจียวสั่งมาพี่น้องครับสามสิบตัวร้อยหนึ่ง นะครับสามสิบตัวหนึ่งร้อยบาทใครที่สนใจอยากได้ไป ตำเจียวนะครับเดี๋ยวจานลอยจะส่งให้ทางไกล โอเคครับพี่น้อง โอ้ย กินกันไข่แมงแข้งขึ้นไปจังสีเนาะบัดนี้เนาะคือเสียบซะเนาะน้องลงกระทะแล้วบาดนี้มาขัวไว้ก่อน ขันบ่ขัวบ่ได้มันสิตาย เพราะว่าเราต้องคงรสชาติเอาไว้ก่อน อึ่งกับมืออื่นอาจจะมีอยู่พี่น้องอึ่งโอ้ยบ่ส่งอันบ่คบกันปานใดขอโทษขอไปเด้อคันผู้ใดอันได้เบิ่งคลิป คันผู้ใดบ่ทันได้อึ่งก็ทักมาหาอาจารย์หลอยนะครับเพราะว่ายังหลายคนอยู่บ่ทันได้นะครับผู้ที่เพิ่นโอนเงินมาแล้วแต่ว่าอึ่งบ่ทันได้ให้เพิ่นก็มีนะครับพี่น้องโอ้แต่ลีตนอึ่งเบิดก่อนคน เอาขัวไม่แข้งก่อนบัดนี่ เนี่ย แมงแคงบักคอใครสนใจทักมาพี่น้องครับทักมาสั่งมาเด้อพี่น้องเด้อแมงแคงบักคอใหญ่ ตัวบักใหญ่เลยนะครับ อ่ะขัวเธอเดียวโหลดมาแล้วโหลด ขัวอะไรก็จะเอาเกลือห้อยจักหน่อยพี่น้องโอ้ในเฮียนะโอ้ยแห้งแพงอยู่ สามสิบตัวร้อยบาทมาได้นี่มันมันถึกๆด้วยนี่ มันหายากอยู่บ้านนี่ขายมันขายตัวละห้าผลว่าอยู่บ้านนี่ แพงปานแมงดาพี่น้องเลย อ้าวโอเคบาทนี่ แมงกินนู่นแถมลงไปโอ้ยไข่ข่อยคือหลายแต่ นี่ครับพี่น้องครับเสร็จแล้วโทรพี่นี่เราคุ้นข่อยดิ แนวละคนแนวละคนโทรพี่นี่ละคุณ นี่ครับพี่น้องครับขัวใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องขัวให้พี่น้องเห็นเห็นกันเลยครับใครอยากได้ไปตำเจียวนะครับสั่งมาเลยพี่น้องแม่งแข้งเอาโห้ยเกลือจักหน่อย เพราะบ่ให้มัน อันนี้ นะครับใส่เกลือน้ำจักหน่อยนึงนะครับพี่น้องเพิ่มรสชาติความนัว แล้วก็คงคงรสชาติบ่อยากให้มันเสียไว้ใส่เกลือน้ำผู้เฒ่าเพิ่นว่า นี่นะครับคั่วแมงแคง โอ้หิวขนาดเลยหอมดีขนาดพี่น้องตำเจียวนี่ ห้าตัวก็ ตำเจียวใส่ปลาแห้งได้บักหลายครับห้าตัวสิบตัวนี่ นี่นะครับสุดยอดเลย ขากขากขากมาเด้อพี่น้องเด้อไปสนอกสนใจแมงแคงเด้อพี่น้องเด้อ สั่งเข้ามาพี่น้องครับสามสิบตัวร้อยบาทพี่น้องสามสิบตัวร้อยบาท นะครับอยากได้ไปตำเจียวตำป่นนะครับใส่ตู้เย็นไว้ติดขั้วไว้นะครับสุดยอดพี่น้องเอ้ย จำนวนจำกัด พอได้มาหน่อย นะครับ สำหรับอึ่งที่ส่งให้มื้อนี้นะครับบ่ครบทุกเจ้าปานใดขาดอยู่ ประมาณสิบกว่าเจ้านี่ละขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับจะได้จังสินำส่งให้ใหม่นะครับสำหรับท่านที่โอนเงินมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์หลอยจะทยอยส่งให้ รอดูวันนี้ฝนตกอีกแล้วน่าจะมีอึ่งไข่มาเพิ่มอีกนะครับ เนี่ยขัวขัวขัว ขัวขัวขัว โอ้ หอมดีขนาดพี่น้องครับอันนี้ขัวไปขัวมาหอมเนียนๆเลยพี่น้องเลย ยายแปรบัดแม่แข้งน้อยเจ้าขัวป่ะนี่ มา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 ขัวสนามก็ขัวสีเหลียวแล้วเด้นี่ นั่นเด้อยู่น้ำเจ้านั่นเด้ เอามาขัวไว้เด้อ บูดเด้ จ้าแล้วก็ขัวแมงแข้งใหญ่ก่อน ขัวแมงแข้งใหญ่ให้พี่น้องก่อน พอดีพี่น้องทั้งกำแพงเพชรเพิ่นสั่งมานะครับแมงแข้งจานลอยก็เลยเอามาเผื่อนำเพื่อเพื่อมีคนอยากได้ เพิ่มเติมนะครับพี่น้อง นะครับแมงแคง จะได้ส่งของอีกมืออื่น ขันมีอึ่งก็เสียวอึ่งมาอดใจรอสักวันเด้อผู้ใดสั่งอึ่งไว้ นะครับอดใจรอสักวันพี่น้องนะครับขันได้มาอีกยังสิส่งให้อีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ มืออื่นมือเฮือก็สิได้ลงไปเมืองอุบลแล้วไปให้หมอตรวจ ตรวจหน้าตรวจตาแล้วเด้บัดนี้ <laughs> แฟนคลับ เอฟ ซี ทักทายมาว่าได้เฮ็ดระบ่นายังครับพี่น้องรอหมอนัดอยู่นะครับวันที่ยี่สิบสามจะได้ไปตรวจก่อนนะครับตามขั้นตอนนะครับเด้อ แต่ว่าตอนนี้ก็ขัวแมงแคงก่อน นะครับให้พี่น้องเฮา สำหรับผู้สนอกสนใจอยากได้แมงแคงไปตำป่นตำเจียว อืม โอเคบัดนี้โอ้ใหม่ครับแล้ว อืมปิดแก๊สก่อน อืม ใหม่ใหม่ใหม่บ่เออพอดีแล้วก็สิไปนับใส่ถุงพี่น้องนับใส่ถุงแล้วก็เสียวใส่ตู้เย็นไว้นะครับพี่น้องสั่งมาเฮาก็ส่งให้เลยทางไกล นะครับขวดใหม่ๆสดๆหอมตัวพี่น้องหอมหอม นี่โอเคเอาออกบัดนี้ โอ้ คากหลายพี่น้องคากหลายแตกปอแปะปอแปะเลย ว่ามันขวดในยี่ขามบัดนี้ เนี่ยขวดเห็นเลยพี่น้องใหม่ๆสดๆเลยครับผม ไปหอดพร้อมตำเจียวได้เลยนะครับ โอ้สีสันไม่งามขนาดเลยพี่น้องเลย แมงแคงบักข้อ นี่ เอาโอเค เอาเอากระทะออกให้เราไปขัวของเราบัดนี้ นี่เรียบร้อย ได้อยู่ประมาณจักร้อยนี่แหละพี่น้องนะครับ จักอันประมาณสามร้อยสี่ร้อยตัวนี่ละนะครับประมาณนี้ขันสิฮอดเนาะ นะครับประมาณสามสี่ร้อยตัวนี่ละพี่น้องนะครับตอนนี้ นะครับ ตากให้มันเย็นจะเข้ากันจังสิไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แมงแคงแมงแคงอ้าวขัวแมงแคงไงล่ะมาขัวแมงแคงหน่อย นะครับยายแปรเราสิกินกับข้าวเที่ยงข้าวบ่ายข้าวแลงแล้ววะนี่ก็เลยขัวให้เราก่อน นี่แหละครับร้อยเดียวได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องอ้อเนาะเดียวนี่แหละ ผู้เฒ่าอยู่เฮือนก็อยากกินก็เลยซื้อมาให้เพิ่นนำ ร้อยเดียวพี่น้องครับย้มเดียวหน่อยๆนะครับนี่ต้องลองนะครับ เนี่ย กันไม่แข้งหน่อยมันก็แพง ไม่แข้งไงก็โอเคอยู่ร้อยหนึ่งก็ได้หลายตัวอยู่สามสิบตัวผลนี่ไม่แข้งหน่อยร้อยหนึ่งได้ซ้ำนี่ละพี่น้องใส่เกลือก่อนเอานัวๆเลยบ่ยาย เข้มผลมาจักเนาะ เอานัวๆว่าสั่นใส่เกลือบักหลายเข้มมาจักเว้ย เอาอันนี้ขวยเพิ่นตำเจียวกินซื้อดอกพี่น้องตัวนี้ โอเคเอา ใส่ละมกกับหมองงัวข่อยบาดนี่อยู่ใส่ละ เอา เรียบร้อยมาเบิ่งทางพี่พี่น้องครับไปตลาดได้ กระหมองงัวมาหมกอัน สูตรอันพี่น้องป้องปลายกินอยู่เฮียนนี่ครับพี่น้อง แขนโกโกกดีบ่ หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี่ นี่คือหมกสมองงัว นะครับนี่แนวมักผู้เฒ่าพี่น้องโอ้ยคักหลาย อ้าวอวยมาทางนี้บาดนี่เย็นแล้วเนาะ อ้าวเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้วก็สิได้นับเป็นโตบาดนี่พี่น้องเอ้ยเอาแมงจีนุ่นสอดมันจะใส่นี่ ยำเลย โอ้แมงจีนุ่นหอมหอมเป็นแมงแข้งเลย มันขัวเข้ากันก็แมงแข้งหอมเลย อือหือ อร่อย อ้าวอวยมาตั้งผีเรียบร้อยบาดนี่
เปิดมันดู กำแพงกับบุมี่
ยังไข่มดแดงยัง แม่บ่แม่นลืมเลยติโอ้ยเอาทีมเอาทีมเอาทีมนี่นี่หมดจอไปแล้วไปไป ทีมทีมทีม
เรียบร้อย
ไข่มดแดงอ่ะ เอายายแปรแล้วเหรอเด้อครัวในเจ้า เอาย่อหนึงนี่ละ จักแล้วบ่ได้ซิมมาซิมเอารถ เร็วแล้วเราบ่มุกสมองมากินข้าวบาดนี้เฮา หิวข้าวแล้วพี่น้องมากินข้าวนำกัน มากลับมา เพื่อสิได้กินข้าวแต่ละมื้อนี่ อืม พอสินับไม่แข้งพร้อม
ไปเก็บไม้ก่อน
โอ้ยเก็บยังเก็บอันไข่มดแดง
เอากระดี
ที่ไว้มันเก็บไข่มดแดงไหม ผู้ใดตำบักฮวงมาให้มามามาตำบักฮวงบัดนี้ ไข่ต้มตำบักฮวงหมกกระหมองงัว นี่ล่ะแนวกินเท่ามานี่พี่น้องเอ้ย ฮะยังก็ไปไต่เองวะติบ้าไปหามาค่ากระโดดได้เดี๋ยวนี้ ไปไต่เองไปไต่เอง จะได้ยังว่าไปซื้อมาบอกว่าอุ้ยคนไปไต่มาค่ากระโดด โอ้ยมาพี่น้องกินข้าวครับบาดนี่ เอางมไปก่อนสั่งแม่ง แม่งหลายบท เออเอามากว่านี่ของเพิ่นยายแปรเพิ่นจะกินข้าว นี่ล่ะเอาเหาะสินซ้ำนี่ล่ะบางทีล่ะร้อยหนึ่งได้บางอันยุบหน่อยนึง เอ้ยมามาไปสิกินข้าวน้ำบาดนี่มาเด้อมาเด้อ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มาเด้อกินข้าวเด้อ หมกกระหมองข่อยเป็นจังได กำลังจะสุกบ่เออเอาไฟหอมๆอยู่พุ่น เฮ้ย สวยอันช่วงบ่ายกะ บัดสิลงไปช่วงเบิ่งอัน อึ่งนะเพิ่นอยู่เป็นตะมีบ่บู้มานี่ นะครับมื้ออื่นบุละพี่น้องจังสิว่ากันสำหรับอึ่ง อ่าง นางอึ่ง อ่ะอาจารย์มาใส่ไข่นี่นี่สิกินข้าวได้บาทนี่ มาเถินยายแปรกวยร้านย้อนบ่เจ้า มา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 แล้วโอ้ถามหกกระมองบ่เอาโอเคซะนะเอาทากระทาซะ โอ้ยห่อนแตกห่อนเหือแตกเหือเตียนพี่น้องเอ้ย ไปส่งของมากัด บ่ครบพี่น้องเอ้ยกินข้าวก่อนจังว่ากัน พุ่นกองโฟมก็ยังบักหลายนึง ซื้อกองโฟมมาบัดอึ่งบัดบ่พอนะครับเดี๋ยวมื้ออื่น นะครับกันได้จังสิส่งให้พี่น้องเพิ่มเติมไปสำหรับอึ่ง นะครับส่งบ่ทัน เพราะของมันเบิดก่อนนะครับพี่น้อง อู้แมงมีมาแต่ไสบัดเนี่ย โอ้ย แมงมีจะได้มาจ่อตำบักหุ่งบัดนี่ จะนายแต่เว้ย รถผู้ใดล่ะมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเด้อ เออจักแล้วว่ามันสิลงคลองก็สิเลยทายลัดไปก่อน โอ้บ่ลงคลองบ่ได้อ่ะไปแล้ว โอ้สิบล้อเพิ่นจอดกินข้าว เจ้ากระท่วงไปแต่ตกใจเนาะสิบล้อลงคลองว่าซั่นก็กระทายไปน้ำรถแหละพี่น้องเบิ่งน้ำกัน เอ้ามา ใส่ละมกกับหมองบาดนี่มาพี่น้องครับขออนุญาตกินข้าวก่อนคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับแม่งแข้งเด้อแม่งแข้งไปจากใดสั่งมาสั่งมาพี่น้องเอ้ยจวดจวด